สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Minecraft PE กันอีกแล้ว เป็นคลิปที่ 6 กันแล้ว แล้วก็มีผู้ร่วมรายการอีกเหมือนเดิม
แล้ว ชื่อแชมป์นะครับ
ชื่อแชมป์นะครับเหมือนเดิม
เดิมคนจำได้ไหมครับ
เมื่อคลิปที่ 5 ก่อนเลยครับ อันนี้เราหลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จวันนี้เราจะมา ตะลุยดินแดนใหม่กันนะครับ
มันชื่อว่าดินแดนเทพเหมือนกัน
แต่ก่อนที่จะไปนะครับ โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่าไผ่ที่โตกันรัวๆเลยนะครับ โอ้โหไผ่โตรัวๆจริงๆ วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม auto กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องหา redstone เราจะมาทำภารกิจหา redstone กันแชมป์
Redstone
redstone engineer
ไฟเหรอ
ก็ไอเส้นไฟนั่นแหละมาแต่ตอนนี้เราต้องขอตัดไผ่ก่อน ไผ่โตรัวๆกันจริงๆ
พี่อะไรเนี่ย
อันไหนอะไรอะไร ไหนอะไร
กระเป๋าสตางค์ยาย
มาแชมป์ก่อนจะออกตามหา redstone มา เดี๋ยวเราฝากของก่อนเอาของกลับ
นี่เหรอพี่ redstone
ไม่ใช่ อันนั้นมันชิ้น
ที่อะไรมันคืออะไร redstone อ่ะ
ที่เป็นนันก้อนสีแดงๆ
อ๋อ
ปาแชมป์ปาแชมป์เอาของครบยัง
เอาของครบแล้ว
ครบทุกอย่างใช่ไหม
ดาบแล้วที่นอนจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
เอาที่นอนไปดีกว่าไหม
ไม่รู้ดิอ้อรู้แล้วอ้อไม่ต้อง อ๋อพี่รู้แล้วเดี๋ยว งั้นคลิปนี้เดี๋ยว ตัดเป็นฉากๆมาตอนแรกเราไปหา redstone กันก่อน มาแชมป์เดี๋ยวค่อยตัดพอหา redstone เจอแล้ว แล้วก็ตัดมาตอนคืนมาแล้ววันนี้เราจะลุยกัน มาตามมาเลยแชมป์
จะชนใช้
ถ้าแชมป์เสียงเบาก็ไม่เป็นไรนะขออภัย
หินหรือ
อุ้ยแชมป์เป็นไรไหมน่ะ
ไม่ พี่ก็ปรับแบบพี่ไม่ใช่เป็นไรดิ
ไม่ได้
ทำไม
อุ้ยไม่ใช่ทางนี้นี่ ไม่เป็นไรติดไฟไว้ไม่จะได้ไม่มีตัวอะไรเกิด เร็วเข้าแชมป์เราต้องรีบเดี๋ยวคลิปจะยาว อ๋อนี่แชมป์ทางนี้โอ้โอ้ มาทางนี้แชมป์
อ้าว
เห็นชื่อ มาเดี๋ยวเราจะขุดหินอู้ แชมป์ระวัง
พี่ปรับแล้ว ช่วยกันช่วยกัน เออชนะแล้ว
น่ากลัวมากเลยครับ
เฮ้ยพี่เยี่ยม
อะไรมีอะไร เจออะไรเหรอ แชมป์เจออะไรพี่เจอถ่าน
เหล็ก
ขุดตึกไปด้วย วันนี้เราเจอของดีเราจะลงเหมืองกัน เฮ้ยภารกิจเราหา redstone ไม่ใช่เหรอไม่ใช่มาหาอะไรแบบนี้
เหล็กจะได้ไป
เออใช่ต้องใช้ด้วย มาแชมป์ขุดหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้ถ่านยังไม่ต้องตอนนี้ถ่านรกรุงรังเต็มบ้านเลย โอ้แชมป์ตรงนี้เหล็กเพียบ
เราไม่ต้องการแล้ว
เดี๋ยวเราไปทางนี้กันก่อน
เอาจะใช้อยู่เลย
โอ้ตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับเหล็กเพียบครับ อุ้ย เกือบแล้วไงแชมป์ พี่เกือบตกลงไปพร้อมกับเหล็กแล้ว แต่ดีที่เหล็กมันช่วยชีวิตพี่ไว้ ตอนนี้เราต้องขุดกันยาวๆหาทรัพยากร
พี่ กำลังทำไฟอยู่อย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวรอ แต่งั้นโอ้ตรงนี้มีเหล็กอีก
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน เอาน้ำไม่ได้เฮ้ยเข้า ช่วยด้วยฉันตกแล้วโอ้ดี จริงด้วยเอ้ย ฉันมีหน่วยกู้ภัย เพชรควอน
ไม่ใช่ละ แชมป์พี่ลงมาโอ้โห นี่มันสวรรค์แห่งเหล็ก วันนี้มันจะเจอ redstone ไหมเนี่ย เจอแต่เหล็กเนี่ยเหล็กเพียบเลย ต้องขอบอกเลยว่า เหล็กนี่สวรรค์จริงๆสวรรค์แห่งเหล็ก แชมป์อยู่ไหนอ๋อพี่เห็นละข้างบน โอ้ตรงนี้มีเหล็กซ่อนอีก
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างนี่เห็นชื่อไหม
เดี๋ยวต้องกลับขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ที่เดิม
โอ้แชมป์มาช่วยพี่หน่อยเหล็กนี่เพียบมากเลยตรง
หาเหล็กอยู่เลย
แชมป์ตรงที่พี่เจอเนี่ยโหเหล็กเพียบเลย
ฉันต้องกลับขึ้นไปข้างบนเพื่อเผาเหล็ก
อย่าเพิ่งดิ มาตรงนี้ก่อนมาช่วยกันขุดก่อน
ตรงนี้อยู่ข้างบนเนี่ย
เนี่ยอย่างเยอะ หมดยัง
พี่ไปช่วยกันเผาเหล็กปะ
เดี๋ยวค่อยไปเผาข้างบนทีเดียวภารกิจเรามาหา redstone ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อยขึ้น
เรามาหาอะไรอย่างนี้ มาแชมป์ตามหา redstone
โหเผาเหล็กอยู่เลย ในแต่สโตนใช้นี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ตกใจ โอ้แชมป์ตาฝาดไป โอ้ เหล็กเพียบ แชมป์เร็วเหล็กเพียบเลยเนี่ย ตรงนี้ก็มีแชมป์ กด โอ้ทำไมแถวนี้เหล็กเยอะจัง สวรรค์หรือไงเนี่ยเหล็ก ดินแดนแห่งเหล็กหรือเปล่า
กลับมันถึงแล้ว
ดินแดนแห่งเหล็กแน่นอนเนี่ย อุ้ยแชมป์เจออะไรพี่เจอปัญหา กาเบียวเอ้ย กาเวล
ฉันกลับขึ้นมาข้างบน เพื่อดู สถานการณ์
สถานการณ์อะไร
กำลังขุด
มืดยังแชมป์ดูดิมืดยัง
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยว ขอตัดก่อน เรากลับมาแล้วนะ
พี่ยังไม่สู้กับซอมบี้
เราหาของมาครบแล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะมาบู๊กัน เดี๋ยวซอมบี้อ๋อ ไม่ใช่ดิพี่เปิดแล้วนะ ดูเหมือน หาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราดูก่อน อ๋อแชมป์คุ้มกันด้วยแหละเดี๋ยวพี่จะตัดไผ่ ไผ่นี่เยอะ ล้นหลาเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีอะไรเลยสักตัวเดียว
มางั้นพี่ขอวางท็อตรอบๆก่อน
ที่นี่ก็ไม่มีอะไร อาจจะไม่มีมั้ง
ดูก่อน อย่าเพิ่งถอดใจ พี่เหมือนว่าพี่เห็นอยู่ตัวหนึ่งนะ
ไหน
ปักไฟแล้ว ปักไฟเสร็จแล้วป่ะมันมาแล้ว
เอา
อุ้ยตรงนี้อะไรอุ้ย มาใช่มา มีอะไรบ้างให้ทำนะ ไม่มีเดี๋ยวเก็บของก่อน ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวนอนก่อนก็ได้ หรือว่าดูกันดี
บัว
บัวไม่นอนอ่ะ ต้อง safety หัวใจ อันนี้บ้านแชมป์มันทำให้ดูมีแสง ฮารองฮารา เนาะ ไม่มี งั้นนอนก่อนดีไหม ปะงั้นนอน เข้าบ้าน เดี๋ยวปิดประตู ตอนนี้เดี๋ยวนอนก่อน ตื่นแล้ว ดูเหล็กที่เผา15นึง ได้ดาบเหล็กมา
จะไปขุดเหล็กต่อแล้ว
กูต่ออย่าพึ่งเลย เดี๋ยว อย่าพึ่งไปแชมป์อย่าพึ่งภารกิจเรายังไม่จบในเช้านี้ นี่ เริ่มจากการทำชุดเกราะ ลืมแล้วเหรอ
ทำไม่ได้ไม่มีเหล็ก
พี่มีอยู่
เหล็กหายหมดเลยเหล็กมีแค่3 อัน
เดี๋ยวนะพี่ดูก่อน เหล็กออกมา
เหล็กพี่มีกี่อัน
อันนี้แป๊บนึงอย่าเพิ่งเอานะ อันนี้ใช้ทำหมวก5 อัน กางเกง72อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่ละ1 2 3 4 5 6 7 8 8 อัน ก็20 24 24ก้อนต่อชุดหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะลองทำก่อนนะแชมป์เดี๋ยวแชมป์ทำทีหลัง เดี๋ยว
พี่ก็ไปคราฟมา
แป๊บนึงนะอีกสองอัน
พี่ก็ไปคราฟใน นั่นมาดิ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ให้ของพี่ยังมีเยอะ
หาอยู่ว่า ไอ้นั่นมันจะ มายังเนี่ย โอ้โห
24ครบพอดี อุ้ยไม่พอต้องหาฉันมีเหล็กอีก2 อันไหม เออนั่นแหละ พอพอดีรวมกับผมพี่อ่ะฉันก็ทำชุดก่อได้เลย
พี่ก็เอามาดิ
นี่ไงเดี๋ยวมาเอาที่บ้านพี่พี่เผาอยู่ เผายังรวดเร็ว ทำอะไรต่อดีอ่ะ เออพี่ลืมเลยพี่ไม่ได้จัดชั้น2อ่ะ บ้านพี่ชั้น2ยังไม่มีอะไรเลยนู่นอยู่ตรงนี้ที่เผาอยู่ตรงนี้ นี่มาเอาไป มันได้เลย เออลืมเลยเรื่องเลเวลเดี๋ยว part หน้าเราจะมาหาเพชรกันนะครับ เนาะหาเพชร ดึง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 ภารกิจหาเพชร จะมีเหล็กอยู่ในตัวเท่าไหร่เหล็กที่เป็นแท่ง เห็น4 อันทั้งหมด24 อัน แชมป์เอาถ่านที่แชมป์ได้มาใส่ลงไปด้วย ถ่าน ก็ไม่ได้ดิไม่ได้ของแชมป์มันคนละถ่านกันนี้ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้จะไว้ตรงนี้ก่อนนะเราทำชุดก่อได้แล้ว จบ